นอกจากบทบาทการเป็นนักร้องและนักแสดงที่มีผลงานละครและซีรีส์มาแล้วหลายเรื่อง แต่สำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์แจ๊คกี้ จักรินเพิ่งมีโอกาสได้ทำเป็นครั้งแรก โดยภาพยนตร์เรื่องพนอ ถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเขา ซึ่งเจ้าตัวยอมรับตื่นเต้นและดีใจมาก โดยบทในเรื่องนี้ได้มีโอกาสปรับเปลี่ยนลุคจนไม่เหลือเค้าความเป็นแจ๊คกี้เลย
ก็ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเนาะพนอก็ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เหมือนดีใจมากๆ เพราะว่า เราได้ เรียกว่าอะไร ได้รู้ชื่อเสียงของจักรวาลลองของอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆครับตั้งแต่รับครับผมก็ท้าทายไงท้าทายเป็นแบบบทบาทใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่า <clears throat> บทบาทการแสดงที่ค่อนข้าง ผมบอกไม่ได้อะแต่ว่าท้าทายจริงๆก็อยากให้ทุกคนติดตามครับใช่ครับ แอบบอกได้ว่า มีการเปลี่ยนลุคอะไรเงี้ยใช่ ก็ ไม่ใช่แจ็คกี้แน่นอนครับผม ก็ความจริงแจ๊คกี้ก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นนักแสดงเป็นศิลปินนั่นแหละครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีบทบาทใหม่เข้ามาก็คือเป็น CEO บริษัทเนาะใช่บริษัท OTH Entertainment ครับถามว่ารู้สึกยังไงบ้างก็ ตื่นเต้นแล้วก็ ท้าทายกับตัวเองมากๆเลยเพราะว่าเหมือนเราต้อง เริ่มต้นใหม่ใช่หลายๆอย่างต้องแบบเรียนรู้เองแล้วก็เจ็บเองอะไรเงี้ยใช่ใช่จะต้อง ใส่ใจในรายละเอียดกับทุกๆอย่างที่ทำออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนด้วยความที่เราเป็นคนแบบลงทุนเองด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้องแบบให้เวลากับมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องศึกษางานพวกนี้มากขึ้นเยอะเลยครับ
และนอกจากผลงานภาพยนตร์แล้ว แจ๊คกี้ยังมีอีกหนึ่งบทบาทใน part ของการเป็น CEO บริษัทด้าน entertainment ที่เจ้าตัววางแผนการทำงานเองทั้งหมด ซึ่งจะเป็นอะไรที่ยาก แต่ก็อยากจะทำให้เต็มที่